สวัสดีครับอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับแล้วก็สวัสดีแฟนเพจอดิศรเกษตรนานาพันธุ์ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา เพาะเมล็ดมอนเตอร่านะครับซึ่งเป็นไม้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่สวยๆหรือว่ามีด่างนะครับ ราคาก็ แพงพอสมควรนะครับแต่ไม่ได้เลยทีเดียว นะครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับซึ่งเมล็ดพันธุ์นะครับผมก็ได้สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับเป็นเมล็ด ขนาดนี้นะครับเขียวๆนะครับ ก็จะได้นำมาเพาะนะครับโดยการ ใส่ ขุยมะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเพาะนะครับว่า จะมีลักษณะยากง่ายอย่างไรนะครับ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับก็มี มะพร้าวสับละเอียดนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ เราจะใส่ มะพร้าวสับนะครับลงไป ใน ภาชนะปลูกของเรานะครับอาจจะเป็นกระถางหรือว่า กระเป๋อเล็กๆนะครับมาใส่ พอประมาณนะครับ ไม่ต้อง ให้แน่นจนเกินไปนะครับก็ให้พอดี นะครับเต็มกระถางประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับไม่ต้อง ยัดให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็ เอา นี่ครับ เม็ดมอนเตอร่านะครับของเรา วางลงเลยนะครับคือไม่ต้อง อ ฝังให้มันลึกนะครับก็วางไว้ตรง อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นก็เอาขุยมะพร้าวนะครับมา โรยตรงหน้านะครับโรยตรงหน้า พอประมาณนะครับ เสร็จจากนั้นนะครับเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับไม่ต้องให้แฉะจนเกินไปนะครับเพราะว่า ปกติแล้วนะครับมอนเตอร่าจะไม่ชอบ น้ำที่แฉะจนเกินไปนะครับก็โรยพอให้ เบาบางนะครับเอาขุยมะพร้าว นะครับวิธีการดูแลรักษานะครับ เราก็ไปวางไว้ใน ที่ที่มีแสงแดดรำไรนะครับ แสงแดดรำไรแล้วก็ สังเกตดูว่านะครับถ้าพื้นผิวนะครับของขุยมะพร้าวของเราแห้งก็ค่อย รดน้ำนะครับแต่ถ้ายัง ชื้นหรือว่ายังชุ่มอยู่เราก็ไม่ต้องรดนะครับหลังจากนั้นก็รอประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหรือเจ็ดวันนะครับ เราก็จะงอกใบนะครับ ออกมา ที่สำคัญนะครับ พยายามอย่าให้แฉะนะครับให้แฉะนะครับเพราะว่า ไม่ชอบน้ำนะครับอาจจะเกิดเชื้อราหรือ เน่าได้นะครับ พอ ผ่านไปนะครับประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับเราถึงจะเห็น ใบที่แตกฉลุได้สวยงามเหมือนอย่างที่เห็น ที่เขาโฆษณากันนะครับ ตรงนั้นนะครับ เราก็จะรอลุ้นนะครับจนถึงวันนั้นนะครับ ในตรงนี้หลังจากที่มัน ออกใบนะครับใบแรกนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยนะครับสูตรสิบสามนะครับสูตรเสมอ สิบสาม สิบสามได้นะครับ แล้วก็วางไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเพาะเมล็ดมอนเตอร่านะครับ แบบง่ายๆนะครับโดยการใช้ มะพร้าวสับละเอียดหรือว่าขุยมะพร้าวนะครับอย่างเดียวนะครับไม่ต้องผสมอะไรนะครับเพียงเท่านี้เราก็ไปวางไว้ในเรือนเพาะชำนะครับหรือว่า ใน ที่ที่ไม่เจอแดดจัดนะครับมีแสงแดดรำไร นะครับแล้วก็ในที่ที่ เรา รดน้ำแล้วไม่โดนจนเปียกแฉะนะครับ ในตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะทำการ เพาะเมล็ดนะครับซึ่งเป็นไม้ที่กำลัง นิยมกันในท้องตลาดและก็มีราคาสูงมากนะครับลองมาเพาะเมล็ดดูนะครับเพื่อว่าจะได้ save save ประหยัดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบปลูกชอบขยายนะครับ ก็สามารถนำมาเพาะนะครับซึ่งเมล็ดพันธุ์เหล่านี้นะครับก็หาซื้อได้ไม่ยากนะครับตาม ออนไลน์นะครับไม่ว่า Shopee หรือว่า Lazada นะครับสาสามารถที่จะหาซื้อมาได้เลยนะครับเป็นเมล็ด ก็ถือว่าทรงเรียวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับลองเพาะดูนะครับถ้าเกิดแล้วก็มาลุ้นด่างอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสาระดีๆก็จะได้นำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม